สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่117นะครับมีพระสะสมมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยครับ2รายการ300 บาทนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ 084 903 7676นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ กับสมเด็จเก่านะครับเนื้อหา นุ่มเลยครับนี่ครับซอกไข่ลึกๆเลยนะครับ นี่ สมเด็จเก่านะครับ แบบเนื้อหานุ่มนะครับ อันที่สองนะครับเป็นสมเด็จอกคุดนะครับอกคุดเสียนบาทนะครับ สมเด็จอกคุดเสียนบาทวังพรมนะครับ หมายเลขสามนะครับสมเด็จเก่านะครับ มีรอยแตกลายงาครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นรูปพระพุทธนะครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับแล้วก็มีตะไบนะครับ มีรอยตัดช่อนะครับเป็นพระพุทธ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็น พระรอดนะครับเนื้อดินนะครับ เป็นพระรอดเนื้อดินนะครับ ด้านหลังเป็นคล้ายรอยนิ้วมือนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น พ่อสมชายนะครับ เป็นหลวงพ่อสมชายปี21นะครับ เป็นเหรียญเล็กนะครับเป็นเหรียญเมตตานะครับหลวงพ่อสมชายปี21นะครับ สภาพสวยนะครับ พ่อสมชายนะครับปี21นะครับ เมตตานะครับ เมตตาเล็กนะครับปี21นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเสือนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ2492ครับเหรียญหลวงพ่อเสือนะครับ สภาพใช้นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินพระเจ้าห้าพระองค์นะครับหลวงพ่อเงินวัดวังคานะครับ หมายเลข9นะครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชเนื้อทองผสมนะครับ เราโบราณนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นพระเปิมนะครับเนี่ย พระเปิมนะครับ หมายเลข11นะครับเป็น ปกนะครับ ปกมะขามนะครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ12นะครับเป็นสมเด็จ คะแนนนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับสมเด็จคะแนนนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ ก็มีตอกโค้ดนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับหลังพระอาจารย์เสานะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เก่าเลยนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นพระอาจารย์ลีครับ มีเกศาด้วยนะครับนี่ครับมีเกศาด้วยนะครับ เป็นพระผงพระอาจารย์ลีนะครับนี่ครับ หมายเลข16นะครับเป็น จันลอยนะครับ เป็นจันลอยนะครับ จันลอยหลวงพ่อปานนะครับ จันลอยหลวงพ่อปานนะครับ17นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหยอดนะครับวัดแก้วเจริญนะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับรุ่นพิเศษนะครับ หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญรุ่นพิเศษนะครับ18นะครับเป็น พระเนื้อดินนะครับ นางเสน่ห์จันทร์เนื้อดินนะครับ นางเสน่ห์จันทร์เนื้อดินนะครับ19นะครับเป็น หลวงพ่อเสานะครับ วัดกุดเวียนนะครับเนี่ย เป็นเหรียญหลวงพ่อเสาวัดกุดเวียนปี36นะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ หลวงพ่อเสาวัดกุดเวียนนะครับเนี่ยสวยนะครับ20นะครับเป็นหลวงพ่อเนียมนะครับ เป็นพิมพ์พระคงครับสองหน้าครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ21นะครับเป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับเป็นเหรียญ มหาลาภนะครับ เหรียญมหาลาภครูบาบุญชุ่มนะครับ22ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขวัญนะครับ หลวงปู่ขวัญนะครับวัดโพดกนะครับ ปี25นะครับ หลวงปู่ขวัญวัดโพดกปี25นะครับ ราชบุรีนะครับ23ครับเป็นพระผงลูกเหมือนนะครับพระอาจารย์หลวงปู่ทิมนะครับ พระผงลูกเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับทาบอลนะครับ 24นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่หลังมีโรยแร่นะครับ ด้านหน้ามีชำรุดหน่อยนะครับนะครับ เป็นคราบว่านนะครับ25ก็เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับ26เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับ เป็นพระเนื้อผงหลังฝั่งพระปิดตาตอกโค้ดนะครับ นี่ก็ทาบอลนะครับ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ หลังพระปิดตานะครับ หลังฝั่งพระปิดตานะครับตอกโค้ดนะครับ27นะครับ เป็นพระชัยนะครับนี่ครับ เป็นพระชัยหล่อโบราณนะครับนี่ครับ มีอุดกิ่งนะครับ พระชัยหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ28เป็นหลวงพ่อกลวยนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยเลี่ยมเดิมนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยเลี่ยมเดิมนะครับ28นะครับ29เป็นปลกโพหลวงพ่อกลวยนะครับ มีมวลสารนะครับ นี่ครับหลังเป็นยันครูหลวงพ่อกลวยนะครับ29นะครับปกหลวงพ่อกลวยนะครับนี่ครับคมๆลึกๆเลยนะครับ30ก็เป็นหลวงพ่อกลวยเหมือนกันครับ เป็นสมเด็จหลังยันหลวงพ่อกลวยนะครับ31นะครับ เป็น สมเด็จวัดเกศชโยรุ่นเสาห้านะครับ ปี39นะครับนี่ครับ มีมวลสารครับมีผงเก่านะครับ ปี39ครับนี่ครับ ผสมผงเก่านะครับนี่ครับ เด็จเกศชโยนะครับ มหาพุทธภิเษกปี39นะครับ สมผงเก่านะครับ มวลสารเก่านะครับนี่ครับมี32ก็เหมือนกันครับนี่ครับ สมผงเก่านะครับ ปี39นะครับเนี่ยปลุกเสก ผงเก่าเห็นเป็น เม็ดๆนะครับเม็ดน้ำเงินเม็ดดำนะครับ เม็ดขาวนะครับ สมเด็จพระเกศไชโยปี39ผสมผงเก่านะครับเนี่ยครับ ปี39นะครับ สนใจนะครับช่องทางติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ